แน็ก ชาลีร้องไห้กลางไลฟ์ลั่นช่วยคนอื่นมีรายได้ 10-100 ล้านแต่ตัวเองโดนด่าทุกวัน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ แน็ก ชาลีออกมาไลฟ์สดเผยว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามันยุติธรรมกับผมไหม แต่สำหรับตัวผม ผมเห็นพวกคุณยิ้มมีความสุข ผมก็มีความสุขมาก ลองตอบผมดิว่างานของผมคืออะไร งานของผมคือการเล่นหนังละคร การไลฟ์ขายของ รีวิวขายของ พวกคุณเห็นรีวิวขายของป่ะช่วงนี้ สิ่งที่ผมทำคืออะไร ผมทำให้พวกคุณมีความสุข ผมถามครั้งหนึ่งเป็นคำถามครั้งเดียว ผมสัญญากับตัวเองไว้แล้วนะครับ งานของพวกเขาคืออะไรครับ พวกเขาหมายถึง ติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลีที่กำลังดังในไทย งานของพวกเขาคืออะไร PK การแข่งขันจัดอันดับให้คนส่งของขวัญให้ ใช่หรือเปล่า งานของพวกเขาทุกคนคืออะไร PK ใช่ไหม ใครที่ด่าผมอ่ะ คุณรู้ไหม นั่นคืองานของพวกเขาทุกคน ผมไม่ได้อะไรจากสิ่งนี้นะครับ ผมไม่เคยขอสติกเกอร์จากใครแม้แต่คนเดียวนะครับ ผมทำงานของผม รีวิวสินค้า ทำการแสดง ผมทำงานเสร็จตีหนึ่งตีสอง ผมต้องมานั่งเขียนทำอะไรอีกมากมายนะครับ เพื่อมาทำให้ทุกคนแฮปปี้ มาส่งหลายๆคนให้ไปถึงที่ที่ทุกคนอยากเป็น ผมเฝ้าดูพวกเขามาก่อนพวกคุณมาหลายเดือนมากนะครับ เพราะผมอยู่กับ TikTok มากี่ปีแล้วใช่ป่ะ แต่สิ่งที่ผมทำคืออะไร ผมเลิกงาน4 ทุ่ม ยังต้องมานั่งเขียนในสิ่งที่ผมจะเอาไปพูดกับทุกคน บางคนที่ผมเข้าไปช่วยผลักดันเขา จนเขาได้อะไรหลายๆอย่าง พวกคุณยังไม่รู้เลยว่า ไอ้คลิปแรกๆอ่ะ มันมาจากผมเฝ้าดูคนพวกนี้ว่า ช่วงเวลาไหนผมควรเข้าไป ช่วงเวลาไหนผมควรออกมา ช่วงเวลาไหนคนนี้เริ่มเครียด คนนี้ดูเป็นคนจริงใจ คนนี้ดูเป็นคนมี character คุณรู้หรือเปล่าว่าเบื้องหลังผมทำอะไร ผมทำการบ้าน หนังสือผมเป็นปึกอย่างนี้ และสิ่งสำคัญที่ผมทำอีกอย่างจากใจ เพราะผมใช้ใจของผมทำ นี่ไม่ใช่งานของผมนะครับ ผมไม่ได้อะไรจากการ PK ผมทำให้พวกเขารู้หรือเปล่าว่าพวกเขามีรายได้เท่าไหร่ เขาได้กันเป็น 10 ล้านเป็นร้อยล้าน รวมหลายร้อยล้านนะครับ แต่ตัวผมไม่ได้สักบาทเดียวนะครับ แต่ผมได้มิตรภาพ ได้เพื่อน ได้พวกคุณ ได้คนสูงอายุที่ทำให้เขามีความสุข งานของพวกเขาคือ PK งานของผมคือนักแสดง แต่ผมลงมาทำอะไรแบบนี้ ไม่ได้อะไรนอกจากความสุข และคอมเมนต์ที่อ่านว่าผมหยุดไม่ได้ ผมคิดและหยุดหลายรอบแล้วครับ แต่ผมชอบเห็นคนมีความสุข แต่ผมแทบไม่เคยทวงบุญคุณกับใครเลย ผมไม่เคยอะไรกับใครเลย ผมโดนด่าทุกวัน ผมโดนทุกสิ่งทุกอย่างทุกวัน แต่สุดท้ายคือ ผมโคตรมีความสุขเลย ที่ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนมา1 เดือน ผมไม่ได้อะไรเลย ในเรื่องงานผมไม่ได้อะไรเลย ผมทำทุกอย่างด้วยใจ เลิกงานดึกแค่ไหนก็ต้องมานั่งเขียน ดูว่าวันนี้จิน ติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลี มันน่ารัก เราจะเข้าไปทำยังไงกับมัน คุณรู้ไหม คลิปแรกๆผมก็เข้าไปสอนมัน เขียนคำน่ารักน่ารัก หลายคนที่ผมได้รู้จัก ผมได้แค่มิตรภาพ ได้ใจจากพวกคุณ หลายคนได้ใจพวกคุณจริงๆ ผมรักในวันนี้มาก ที่ทุกคนมีความสุข ที่ผมได้จริงๆเลยก็คือ ไม่ได้อะไรเลย นอกจากได้เพื่อนมากขึ้น ทุกคนน่ารักมากนะครับ ไม่คิดว่าผมอายุ 31 แล้วจะได้มาเจอสิ่งนี้นะครับ ผมบอกเลย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะถ้าเป็นเรื่องบังเอิญ ผมคงไม่ต้องเหนื่อย ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญ ผมคงแค่เริ่มแล้วก็ไลฟ์ง่ายๆแบบที่ทุกคนทำกัน ไม่ใช่ทุกคน บางคนมีฝีมือ ผมคงแค่นั่งไลฟ์แล้วรอใครบางคนเข้ามา เป็นช่วงจังหวะแล้วเราก็เล่นมันไป แต่สิ่งที่ผมทำคืออะไรรู้หรือเปล่า ทำการบ้านก่อนเข้าตลอด แต่สุดท้ายจุดจบของผมก็คือความสุขนะครับ ที่ได้ทำให้ทุกคน ทุกคนน่ารักมาก ผมดีใจที่ได้กลับมาอ่านหนังสือ ได้คุยเล่นกับทุกคน สิ่งที่ผมขอตลอดจริงๆนะ คือขอให้พวกคุณมีความสุขจริงๆนะ ถ้าใครรู้จักกับผม ใครจะดีจะเลว สิ่งที่ผมขอตลอดก็คือ ขอให้พวกคุณมีความสุข ใครจะว่าจะด่าอะไรผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข นั่นคือสิ่งที่ผมขอ ผมยังไม่เคยขอให้ตัวผมมีความสุขเลย แต่ผมได้รับความสุขนั่นแหละ ผมไม่ได้ขอ แต่ที่ได้รับมาบ้าง ดีใจมากได้เจอเพื่อนๆทุกคน